นี่ นี่ มองกล้องกันหน่อยทุกคน ขอเป็นท่าอะไรดีคะ วาย ทู เค แลบลิ้นด้วย หลับตาข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แต่ผู้บริหารไม่ต้องทำก็ได้นะคะ หนูเกรงใจค่ะ ข้างล่างก็พอนะ แฟนๆก็พอนะ อ่ะอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ซารังเฮ อันนี้นี่ ท่านี้ ท่านี้น่ารัก ท่านี้น่ารักมากเลยค่ะ ท่านี้ หนึ่ง สอง สาม ผู้บริหารอย่า อย่าว่าหนูนะคะ เราเอาใจวัยรุ่นนิดนึง เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็บนเวทีนี้คงจะต้องปล่อยเวลานะคะ เพราะว่าชาวด้อมทั้งหลายคงอยากจะอยู่กับคุณภูวินต่อ เพราะฉะนั้น ลูกตาจะไม่ขัดศรัทธา เดี๋ยวปล่อยเวลานี้ให้ น้องภูวินเขาได้คุยกับแฟนคลับแล้วกัน ส่งต่อเวทีนี้เลยให้กับภูวินค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญเลย
อ่ะเป็นไงบ้างชาวนครศรีสวัสดีครับ ไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม จริงเหรอแต่ว่าคนเยอะมากเลยนะ นี่คนนครนี่เยอะขนาดนี้เลยตอนแรกคือไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ อะไรนะ ออกมา ก็พอดูออกอยู่ <laughs> อะไรนะ อะไรนะ อะไรสักอย่างมัน โดนเรียนมาดู อุ๊ยวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันอาทิตย์ อ๋อโดนเรียนพิเศษ ไม่เป็นไรหรอกนี่ก็เคยโดดมาแล้ว <laughs> ไม่ แต่ก็แต่ก็ อืมอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ควรโดดแต่ว่าคือพวกพวกเธอโดดมาหาฉันเนี่ยฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ฮะ อดข้าวเลยเหรอ งั้นอันนี้เสร็จรีบไปกินข้าวนะ นี่ เรามาหาได้แหละแต่เราเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะรู้ไหม เออ มารอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง จริงเหรอ สิบเอ็ดโมงนี่คือเวลาห้างเปิดเลยไม่ใช่เหรอ จริงปะ มาตั้งแต่แปดโมงรอที่ไหนอะ หน้าห้างเลยโอ้โห เฮ้ยลงทุนกันมากเลยนะเฮ้ยขอบคุณมากจริงๆที่มาเจอกัน ไม่เป็นไร เฮ้ยถ้าอย่างนี้ต้องมาอีกรอบแล้วจริงๆพูดจริงๆฮะ เอา เอาพี่ปอนมาด้วยคือไม่อยากเจอนี่แล้วอยากเจอแต่พี่ปอน อ๋อให้มากันทั้งคู่ อะไรถ้าส่งพี่ปอนมาคนเดียวอ่ะ ไม่เอาต้องมาทั้งคู่ อ่าอ่าอ่าโอเค เดี๋ยวคิดดูก่อนละกัน หยอกหยอกหยอกมาให้มามาจริงๆนะ หยุดน่ารักสามวิโอนห้าร้อย แป๊บหนึ่งแล้วมันหยุดยังไงก่อน แล้วฉันต้องฉันต้องทำยังไงก่อนฮะ อะไรอะ หยุดนักรักสักห้าวิได้ไหม อะไรวะมาม่าคนนี้ใจละลาย หรอ จริงหรอ แล้วมันต้องทำยังไงฮะ มันต้องมันต้องหันหน้าเบือนหนีเลยใช่ไหม วันนี้ปามาด้วยไหม พูดพูดเหมือนกำลังแบบจะเดินมาเป็นแบบเซอร์ไพรส์ออกมา อันนี้ระแวงนะ อันนี้แอบระแวงนะนะ น่ารักขนาดนี้เอาเท่าไหร่ว่ามา ไม่เอาอะไรมากเอาแค่คนมาดูแล้วก็เอาแค่หัวใจก็พอแล้ว จริงจริง อ่ะ ในเมื่อวันนี้เราอยู่เซ็นทรัลกันใช่ไหม ที่นี่ก็มีโรงหนังถูกไหม ใครได้ดูหุ่นพยนต์แล้วบ้างหุ่นพยนต์แล้วบ้าง เนี่ยคนที่ไม่ยกมือแต่ละคนน่ะ อ๋ออ๋อ คนคนคนที่ไม่ได้ดูคืออายุไม่ถึงใช่ไหม ไม่เป็นไรแกฉันก็อายุไม่ถึง ไม่เป็นไรหรอกอายุไม่ถึงเหมือนกันเดี๋ยวก็ได้ดูแล้วแหละ ได้ไม่แต่เชื่อว่าเดี๋ยวหาหาวิธีดูมันได้เองแหละ เออ ฮะ ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้น แค่บอกว่าถ้าอยากดูไปหาดูกันได้ ไม่รู้ ก็ลงหนังไงถามอะไรเนี่ยโอ้ ไม่แต่ก็ไปดูไปดูโรงหนังไปดูไปดูโรงหนังกันไปดูโรงหนังกันจริงๆแล้ว โอ๊ย <laughs> ตอนนึงอะ ไม่เหนื่อยแต่ว่ากำลังงงอยู่เพราะว่าตอนนี้คือแบบ แป๊บนึงนะขอเรียบเรียบเรียงลำดับในหัวก่อน ว่าจะพูดอะไรเพราะว่าตอนแรกวันเนี้ยเตรียมทุกอย่างมาเยอะมากเลยเตรียมทั้งอ่ะทั้งเพลงทั้งอะไรเพลงก็ จำเนื้อไม่ได้ไปแล้วหนึ่งอันนั้นก็ช็อตหนึ่งแล้วอดีตที่เตรียมมาพูดทุกอย่างก็พอมายืนอยู่ตรงนี้ก็ลืมไปแล้วอีกช็อตหนึ่งอ๋อจะพูดต่อมีใครในนี้ได้ฟังเสียงบัวหรือยัง ได้ฟังแล้วใช่ไหม มีใครได้ดูได้ดูอีเวนต์เมื่อวานปะ ดูจริงเหรอ มีใครเล่นมีใครเล่นเกมไหม เล่นมีมีมีคนเล่นมีคนเล่นเกมโอวัตจริงๆกันปะแบบ เคยเล่นเราแต่แต่ได้ดูกันใช่ไหม พากย์เสียงเป็นไงอ่ะกลัวเป็นห่วงอ่ะ ดีใช่ไหมโอเคอยู่ใช่ไหม หรอมันจะหล่อได้ไงมีแต่เสียงมันไม่ไม่ดีไม่ได้มีภาพอะไร อ๋อเสียงก็โอเคเสียงก็ใช้ได้ ฮะ หล่อจริงเหรอ เฮ้ยเกินไปเราอะเราก็ชมเราก็ชมมันเกินไป แผ่วๆหน่อยก็ได้เบาๆหน่อย อย่าเขิน อ่ะฝั่งฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ดูห่างไกลจากตรงนี้เหลือเกิน เป็นไงตรงนี้เหนื่อยกันไหม ไม่เหนื่อยเลยเห็นกันใช่ไหม ตอนแรกอะแอบกลัวว่าฝั่งนี้จะไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นทั้งฝั่งคนเดินแล้วก็ฝั่งที่มันมีลิฟต์แล้วไม่ใกล้ตรงนี้ด้วยแต่อยู่ตรงนั้นโอเคใช่ไหมสบายดีเนาะ ทำไมทำไมขำอะอุ้ยถามว่าฝั่งนี้สบายดีทำไมฝั่งนี้ขำอะ เธอเหยียดฝั่งนี้เหรอ อะไรนะ ตรงนี้ไม่สบาย อยากให้ทำอะไรฮะ อะไรนะ อยากฟังเพื่อนายเป็นท่อนภาษาจีนเหรอ มันดีไหมอ่ะ จริงเหรอ อ๋อรู้แล้วเมื่อวานมันมีคนร้องเผ็ดช่วยให้มันเด็กมันดูดีกว่ามันร้องไง ไงนะ เธอเพลงฉัน <laughs> ถ้าถ้าถ้าฉันเอามือถือมาดูอ่ะโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเอ่อพี่มิวขอมือถือนะครับ หยอกหยอกไม่ได้ไม่ได้เพลงตัวเองต้องจำไม่ได้ แต่อยากให้ร้องท่อนภาษาจีนจริงเหรอ ฟังรู้เรื่องกันใช่ไหม ไม่รู้เรื่องก็จะฟัง อ่ะโอเคได้
别害怕，如果上帝把我们分开，我会跟着你，只要你在那儿等待。不管明天发生什么，记得我还在，会为你活着，只为你一个人。
ฟังรู้เรื่องกันจริงเหรอ จริงเหรอ อ่ะ อะไรนะ อยากให้ร้องทั้งเพลง โอ้โห อยากให้อยากให้ขิงท่อนไทยอีกเหรอจริงเหรอ มัน เนี่ยได้คืบแล้วเอาศอกกันนะเราอ่ะเนี่ยเราอ่ะ แหม ตอนแรกกะจะมาร้องสองเพลงวันนี้นี่ได้ไปสองเพลงกับอีกหนึ่งท่อนแล้วนะ ฮะ ซ้อมร้องเพื่อเธอเลย งั้นร้องให้ฟังหน่อยมา ฮะ ซ้อมร้องแล้วร้องให้ฟังหน่อยมา โอ้อะไรอ่ะ เราร้องเป็นอ่ะ ร้องภาษาไทยให้ฟังหน่อยมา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 
เอาเอาท่อนไหน ภาษาจีน เพลงอะไร ร้องไงแล้ววะเอาซ้อมร้องภาษาจีนมา
ซ้อมร้องภาษาจีนนะ
ใช่
อ่ะลองดู
别害怕，如果自己把我们分开，我会跟着你，只要你在那等待。我不管发生什么，只要对你，呃，为你一个人。
เฮ้ยก็ร้องกันได้นี่นะ ไหนไหนให้คะแนนเพื่อนหน่อยลองดีไหม เต็มสิบไปเลยอ่ะโอเคดีมาก แต่วันนี้ จริงๆแล้วพอมานครวันนี้เนี่ยแอบตกใจเหมือนกันนะว่าฝนตกอยู่กรุงเทพนี่มีแต่แดดไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย ฮะ พระเจ้าพระเจ้าประทานมาให้ผมไม่ร้อน ขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมฉันมันฮอตมันถึงขนาดต้องดับไฟเลยเหรอ โห นี่ขนาดพูดเองยังเลี่ยนเลยเนี่ย <laughs> ไม่เลี่ยนความจริง อะไรนะ เหงื่อแตกเลย อ่าเหงื่อแตกของก็ได้อ่า เออพูดถึงแจ็คเก็ตวันนี้มีใครใส่นิยมยีนหรือใส่ซาบีน่ามาเปล่า อ๋อเออว่ะ ขอโทษ เอ่อมีมีใครใส่นิยมยีนมาเปล่า วันนี้มีใครได้ซื้อแจ็คเก็ตยีนหรือกางเกงยีนกลับบ้านไปหรือเปล่า ฮะเฮ้ยซื้อได้นะเนี่ยบูธข้างหลังมีเต็มไปหมดเลยมีใครเห็นอะไรถูกใจก็ลอง ลองดูดูเอาลองซื้อกลับลองซื้อกลับไปใช้ดู อะไรนะ ซื้อใจผม ซื้อให้ผมใส่ฮะ สนใจผมมากกว่า ฮะ อะไรนะโอ้งง อ่ะเอาอย่างนี้ก็คือถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะเสื้อเขาสวยอยู่ สนใจผมค่ะสนสนใจผมก็นี่ไงก็มาดูแล้วไงนี่ก็สนใจส่วนหนึ่งแล้วไงสนใจตรงนู้นด้วย เออ ฮะ เอาเอากลับบ้านได้ไหม เอาฮะ เอากลับบ้านได้ไหมโอ้ เราไฟคืนนี้พี่มิวเอาไงดีอะถ้าน้องเขาเอากลับบ้านอะ <laughs> ทิ้งทิ้งตัวเลยไหม บอกเขาให้ไปซื้อกางเกง แล้วก็เอากางเกงกลับบ้านพอ <laughs> อ่าโอเค ถ้า แต่ถ้าเอากลับบ้านมันจะยากหน่อยเดี๋ยวคนที่กรุงเทพเขาคิดถึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฮะ คนที่กรุงเทพมีตั้งเยอะ ฮะ ฮะ บอกแล้วคนที่กรุงเทพมีตั้งเยอะ แต่แต่โดยรวมวันนี้โอเคไหมสนุกไหม สนุกใช่ไหม ถ้าสนุกขอดังๆอีกรอบโอเคไหม โอเคงั้นขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาเจอกันในวันนี้ อ่ะ เราสามารถถ่ายรูปรวมกันได้หรือเปล่าเออ อ่ะ งั้นอ่ะ เอาไปเลย story งั้นพี่ถ่ายให้หน่อย story อ่าขอเสียงหน่อยนะ หนึ่งสองสามไป โอ้ให้ AirDrop เลยเหรอ โอ้ อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาวันนี้ทั้งชาวนครและทุกคนที่มานะ ไว้เจอกันอีกและโอกาสหน้าจะมาที่นี่อีกรอบนะ ขอจองคิวไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ